วันนี้จะให้ดู วิธีการทำภาพ SVG นะคะ จากตัว iPad หรือว่าใช้ Procreate ทำก็ เดี๋ยวขอ ให้ดูตัวนี้ อันนี้เป็นภาพที่เราส่งมาแล้วใช่ไหมตอนนี้ก็เดี๋ยวจะให้ดูที่นี่ก่อน ภาพที่ทำอันนี้เป็นพวกภาพที่ส่ง นะคะ ก็ ดูตัวนี้ นี่ แล้วก็ให้ดูตัวนี้ คือจริงๆถามว่า ใช้ เห็นชัดเนาะใช้ภาพประมาณไหนก็ คือถ้าใครจะทำใช่ไหมก็เนี่ยวิธีการทำก็คือเลือกตัวนี้เลยอันนี้เลือกตัวนี้แล้วก็เราเลือกตัวล่างสุดเลยก็คือ sRGB 1000 คูณ 1000นะคะพอเราเลือกตัวนี้ใช่ไหม จะให้ดูตรงนี้ เราดูตรง ไม่สิ ดูตรง Canva Information นี่ Canva Information Canvas Information เนี่ย เราจะเห็นเลยว่ามันจะเป็นdimension นี่คือ1000คูณ1000พิกเซลนะคะ แล้วก็ DPI นี่ 72 DPI พอนะ แล้วก็ layer โอ้จริงๆ layer นี่ไม่จำกัดเลย เพราะฉะนั้นภาพที่จะทำพวก Canvas พวกนี้ก็คือ แบบนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เวลาเลือก brush เนี่ย ก็อาจจะเป็น brush แบบbrush calligraphy ก็ได้ เนี่ย brush แบบเนี้ย แล้วก็อาจจะใช้เป็น monoline ก็ได้ monoline นี่เห็นไหม monoline เลือกเป็น calligraphy แล้วก็ monoline นะคะ เสร็จแล้วก็สีเนี่ย อย่าลืมให้มันเป็นสีดำนะ เลือกเป็นสีดำก็คือ hexadecimal เนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ โค้ดเป็นสีดำนะ เสร็จแล้ว ไซส์ตรงนี้ ให้ดูไซส์ตรงนี้ ไซส์ตรงนี้ก็อาจจะสัก ชัดไหม 6%อะประมาณ 6% ประมาณ 6%นะคะ ถ้าเห็นไม่ชัดแล้วเราก็แบบว่าวาดเป็นอะไร doodle อย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ คืออยู่ที่ว่าเราจะวาดเป็นแบบไหนแบบเป็น doodle ธรรมดา นี่ อย่างนี้ก็ได้ หรือแบบว่า อันนี้สมมติว่าเป็นทดสอบเป็น doodle แบบ มีหัวใจหน่อยสองอัน ใช่ไหมเสร็จแล้วสมมติว่าเราได้ภาพนี้บอกว่าจะส่งภาพเป็น doodle เลยใช่ไหมให้เราเอาพื้นหลังออก เราจะส่งเป็น SVG ไม่ใช่เราจะส่งเป็น PNG คือถ้าเห็นเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะ ภาพเป็นแบบนี้ก็เอา background ออก background ออกแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วเรามาที่นี่ เลือกแชร์นะคะ ตรงนี้เลือกแชร์นะ แล้วเลือกเป็น JPEG PNG นะ เสร็จแล้วแชร์ไปที่ไหน คือส่วนตัวก็จะ แชร์ไปที่ Dropbox ว่าเดี๋ยวไปทำบนคอมต่อ Dropbox แล้วเราก็ เลือกเป็นอันนี้พอดีเซฟไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเซฟไว้ที่โฟลเดอร์นี้แล้วกัน แล้วก็เลือก กด กด save เลย นี่ มันก็จะอัปโหลดขึ้นไป นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเอาภาพบนคอมพิวเตอร์ต่อ ก็ขั้นตอนการถ่ายบน อันนี้ก็เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะคะ โอเค อ่ะ พอเราเข้า Dropbox อ่ะ มันจะมีอันนี้หลายหลายอันเลยแต่คือ อันที่เราเซฟไปเมื่อกี้คือตัวนี้ภาพนี้เลยนะ ก็จะดาวน์โหลดมา ดาวน์โหลดเป็น PNG นะคะ เป็น PNG เสร็จแล้วภาพนี้เนี่ยเราก็จะเอามาใส่ไว้ใน อันนี้เป็นโฟลเดอร์ที่ทำไว้ก่อนนะสมมติไว้ที่นี่อ่ะสมมตินะ เป็นภาพที่ สมมติเป็นภาพที่ 6 แล้วกันเนาะ 6.png เราจะต้องทำการ trace ภาพนี้ก่อน ถามว่า trace ภาพนี้ทำยังไง ก็ให้เราเข้าลิงก์นี้ เราเรียกว่า vectorizer.ai อะค่ะ trace picture to vector in full color แล้วเราก็เลือกภาพเมื่อกี้ใช่ไหม เดี๋ยวขอปิดก่อน ภาพเมื่อกี้เลยนี่ภาพนี้แล้วเราก็ลากมาลงตรงนี้ มันจะทำการ trace จากภาพ PNG ธรรมดาให้ออกมากลายเป็น vector เป็น SVG นะคะ แล้วเราก็เลือกดาวน์โหลด ดาวน์โหลดก็ format เนี่ยเป็น SVG นะ ที่เหลือเนี่ยใช้เหมือนเดิมเลย เป็น default นะคะ SVG ก็เป็น 1.1 นะ แต่ว่าเลือก group by นี่เลือก color นะ เผื่อภาพเรามีสีมากกว่า 2 สีอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็เลือกดาวน์โหลด มันก็จะได้ออกมาเป็น .svg นี่ เป็นอันนี้ออกมา คราวนี้เราจะเอาภาพนี้ไป test ก่อน นี่ เดี๋ยวกลับมาเซฟไว้ที่ ของเราหมายเลข6นะ อันนี้พอดีเป็นงานเดิมนะคะ งานเดิม ของเราหมายเลข6 6.svg ใช่ไหม เราจะต้องกลับมา test ที่ Canva ก่อนว่า ถ้าเราเอาภาพนี้มาแปะใน Canva แล้วเนี่ย มันเปลี่ยนสีได้จริงๆไหม ก่อนจะส่งงานต้อง test ก่อนทุกครั้งนะคะ เลือกอันนี้แล้วก็ copy แล้วก็ paste นี่ มันก็จะอัปโหลดขึ้นแป๊บหนึ่งคือถ้าเป็น SVG เนี่ยถามว่ามันเข้ามาใช้ทำอะไร มันเปลี่ยนสีได้ เนี่ยเห็นไหม เปลี่ยนสีได้ เนี่ยเรียบร้อย ก็เปลี่ยนสีเสร็จ เนี่ยค่ะ เปลี่ยนสีได้เลย อันนี้ถือว่าผ่าน สมมติว่าเรียบร้อยแล้วเราจะส่งอันนี้ใช่ไหม เราก็เลือก คือถ้าใครมี Canva ก็สามารถที่จะเลือก Element Creator แล้วก็ Select File แล้วก็อัปโหลดภาพนี้ขึ้นไปได้เลย อย่างสมมติเราจะเป็น Doodle ใช่ไหม แล้วก็อัปโหลดตัวหมายเลข6เนี่ยเข้าไปได้เลย นี่แบบนี้ แล้วเราก็ค่อยมาใส่เป็นอะไรอะ Doodle Line Art SVG อะไรว่าไป ใส่ artist name อะไรว่าไป xxx อันนี้ชื่อแล้วแล้วก็ใส่ keyword 20 คำนะคะ หรือถ้าแบบว่าใช้ CSV file ก็จะได้ 50 คำเลยนะ แล้วก็ continue to next step แล้วก็ submit แต่พอดีอันนี้จะไม่ submit นะคะ ให้ดูเฉยๆ แต่ถ้าเป็น miricanvas ก็ใช้ภาพเดิมได้เลยก็คือตัว SVG คือจริงๆ SVG ของ miricanvas คือ minimum 72 dpi แล้วก็ไม่เกิน 6,000 พิกเซลนะคะ แล้วก็ไม่เกิน 5 สี แล้วก็ไซส์เนี่ย maximum size คือ 100 100 100 KB เพราะฉะนั้นภาพเมื่อกี้เราก็เอา s svg เมื่อกี้เนี่ยอัปโหลด อัปโหลดเสร็จใช่ไหม เราก็เลือก next ขยายหน่อย next เสร็จเนี่ยเราก็เลือกเป็น premium นะคะ ไม่ต้องเช็ค AI นะ เพราะนี่ภาพที่เป็น original แล้วเราก็ใส่ชื่ออาจจะส่งเหมือน Canva ก็ได้เป็นอะไรอะ Doodle Line Art ใช่ไหม SVG อะไรว่าไป ไม่เกิน100อักขระ แล้วก็ keyword อีก 20 คำนะคะ keyword นี่ต้องแบบว่าใช้คอมมากั้นนะ หรือว่าแบบจะใส่มาแบบนี้ก็ได้ doodle อะไรเงี้ย หรือแบบว่าเป็นอะไรลายลายอะไรเงี้ย อย่างงี้ก็ได้ แล้วเราก็เขาจะบอกเลยว่าเนี่ยมันสีดำแต่คือถ้ามีสีอื่นมันก็จะเป็นสีอื่นได้เนี่ย แล้วก็ request to approval นะคะ แล้วก็อัปโหลดเข้าไป เนี่ยประมาณนั้น ก็อันนี้เป็นตัวอย่างการส่งงานนะคะ ตัวอย่างการส่งงานของ SVG นะคะ ก็เดี๋ยวเจอกัน EP หน้า สวัสดีค่ะ